วันที่ชาติและองค์ราชา มวลประชาอยู่มาพ้นภัย ขอดูแลคุ้มครองด้วยใจนี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชนขึ้นมาทุกคราขอเป็นคนที่เดินเข้ามาไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหมจะข้ามผ่านความบาดหมาง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน วันนี้ต้องเหน็ดเหนื่อยก็รู้จะขอสู้กับอันตรายชาติทหารไม่ยอมแพ้พ่ายนี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชนขึ้นมาทุกคราขอเป็นคนที่เดินเข้ามาไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหมจะข้ามผ่านความบาดหมาง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อ รง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน เราจะทำตามสัญญา ขอเวลา อีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ความสุขจะคืนมาประเทศไทย
สอง สาม สี่ สี่กิโลเมตรเดินไป รองเท้า
หารู้ไหมนะครับ เบื้องหลังความดีใจนี้เราต้องเดินกลับกว่าสิบกิโลนะครับ
ได้เกรดสี่ค่ะ
ตอนนี้
ได้เกรดสี่ บอลนุ่งไปยอมได้ค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่ป่าแล้ว
ปลาทาง
เรากำลัง เรา บอบองอมันแหละรถนั่นไปเถอะ
รถเขาไม่มารับแล้วค่ะ
ไปเดี๋ยวสูได้เฮียนต่อ
เขาต้องย่างเรื่องเนาะค่ะ
ครับสอดบ้านผมผมเลยครับ ทางนี้ครับ
ครูคือว่าครูเคยมาค่ะ
ไม่สิอ้อมไปทางพุ่น
ตัวซื่อ
อ้อมไปทางพุ่นสอดพุ่นเลยครับ
เอา บอมันสิลงมันสิลงทงทงหน้าอยู่
นี่ มันสิลงทงหน้า และสิขามน้อง
เออมันสิคืนทางหลัง
เออ แล้วไปหาปลาไหลครับ <laughs> ไปกินต้มปลาไหล
แล้วกันยางขึ้นไปทางเก่า ใครเคยดูกูไม่ได้เคยดูดอก
น้ำขวดนึงเขาก็บ่ถือมากินเลย
มีแต่ขี้ควาย เราจะเอาแกเซ สูตรพิทาโกรัสจะพามาทางหาอย่างดอก
ตอนนี้ เรากำลังใช้สูตรพีทาโกรัสนะครับ ลากเชือกจากจุด C ไปหาจุด A ไม่ผ่านจุด B ครับ เราจะ
รัดผ่านจุด
มัน
เอ บีกูเห็นแต่ก้อนอ้อย
อืม
หน่อยบ้าบ้า เออแหนไปน้ำทางนี่นะ
เออเอาอ้อยไว้ให้กูกินเนี่ยอยากกินอ้อย
แหนไปน้ำทางเป็นได
ดูครับบรรยากาศ สวยงามมาก เราไม่รู้จะไปถึงโรงเรียนกี่ทุ่ม นี่บออุ้ยเกี่ยวคืองามแถวะเบิ่งแน่หน้าสองแฉก หน้าสองแฉกสีเขียว
ห้วยร้านค้าก็ใกล้เติม
ไปเร็วไปเร็วแค่
ตักมัน